สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันกำลังจะถอนต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นกล้านะคะ แต่ก่อนตรงนี้มันมีต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นใหญ่นะสองสามต้นนะ แต่แล้วพอเขามีเมล็ด เมล็ดเขาก็ร่วงลงพื้นนะคะ แล้วก็ ก็งอกเป็นต้นกล้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆค่ะนะ งอกมาสองชุดแล้ว ก่อนไถก็ชุดหนึ่งนะ ไถแล้วก็ชุดหนึ่งค่ะ สามชุดแล้วนี่นะ เนี่ยชุดที่สามแล้ว เดี๋ยวจะถอนไปปลูกที่บ้าน นะคะ ดึงอย่างนี้เลยนะ ปลูกง่าย ขุดหลุมวางก็ติดเลย นะ ปลูกง่ายมากเลย นะ หญ้าก็สวยนะเนี่ย หญ้ากับกระเจี๊ยบนี่ขึ้นแข่งกันเลยต้นมันสำปะหลังไม่เห็น ไม่เห็นสักต้นเลย มันตายตั้งแต่หน้าแล้งแล้วต้นมันสำปะหลัง เนี่ยเพื่อนๆถอนอย่างนี้อย่างนี้เลยนะคะ ขนาดต้นกระเจี๊ยบยังสู้หญ้าไม่ได้เลย ต้นพร้อมหลองแหลง แล้วต้นมันสำปะหลังมันจะสู้ได้เหรอเนี่ย อืม กระเจี๊ยบเอาไปต้มไก่ แซ่บหลาย มันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ กระเจี๊ยบ ถ้าเราต้มนานๆเนี่ย มันจะมีรสชาติที่แบบอร่อยมากเลย ต้มให้ใบมันเปื่อย ต้มไก่ ต้มเป็ด ต้ม หมู ต้ม โอ้ยอร่อย ต้มใส่ปลา ใส่ดับกลิ่นคาวนั่นแหละ แต่ว่าดิฉันต้มนานไปหน่อยมันก็เปื่อย มันก็เลยได้สูตรแบบ แบบอร่อยอ่ะ มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หรอก เยอะมากเลยเพื่อนๆค่ะ เนี่ยได้กำหนึ่งละ วันนี้จะเอาไปปลูกประมาณสองกรัม นะคะ สองกรัมก็ประมาณ ห้าสิบต้น อะไรดำ เจองูแน่เลย จะไล่มาทางคนเนี่ย ชอบไล่งูงูมาทางคน แทนที่จะไล่แบบนี้ไปทางอื่น ไล่ ให้มันมาทางคน ไอ้คนก็กลัวอยู่แล้ว โอ้ย ออกแรงถอนนี่ก็เหนื่อยเหลือเกิน ทำงานก็เหนื่อยมาแล้วเนาะ พอแอกออกแรงถอนกระเจี๊ยบหน่อยเดียวทำเป็นถอนหายใจเงือกเงือก สู้ๆค่ะ มันเป็นกะจังหวะการ มันเป็นกะท่า ท่ายืนด้วย มันต้องนั่งถอน ยืนถอนหายใจไม่ค่อยคล่องหรอก อึดอัด ถอนปุ๊บเหี่ยวปั๊บเลยเนี่ย ต้องห่อใบตองซะละ โอ้ยแต่แล้วฝนตก ฝนตก โอ้ยเสียงลมหายใจดิฉันเด้อเพื่อนๆค่ะ มันเหนื่อย ฝนตกแล้ว ดูสิหญ้ารกมากเลย เดี๋ยวเรียงรากแก้วให้มันเท่ากันนะ จะไปใส่ถุง ใส่ถุงแล้วกลับบ้านเลย ไม่ห่อใบตองแล้ว กลับบ้าน ครึ่งชั่วโมงถึงบ้านก็ลงดินเลย นี่รากแก้วขาด ไม่รู้มันจะรอดเปล่า ไอ้ที่มันเหี่ยวๆอย่างนี้คือ มันแห้ง ที่เนี่ยมันดินทรายเพื่อนๆดินร่วนบนทรายแต่ดินทรายมันเยอะกว่าดินร่วน ฝนตกมาสองสามวัน มันก็แห้งไงมันซึมไว น้ำมันซึมลงดินไวมากเห็นไหม มันสดชื่นแค่วันสองวันมันก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว ฉะนั้นเวลาปลูกพริกปลูกอะไรเนี่ยจะต้องรดน้ำ ถ้าไม่ขยันจริงๆนะมันยากที่จะได้กินนะถ้าต่อสายไว้ให้น้ำมันผ่านตลอดเหมือนที่ที่ฉันทำเนี่ยนะ ผ่านต้นอะไรนะต้นสะระแหน่ต้นอะไรให้มันผ่านตลอด ได้กินอยู่นะ จะเอาไปปลูก เป็นประดับบ้านด้วย ปลูกให้มันโตเสร็จแล้ว ต้นของมันก็จะคล้ายๆ ปอแก้วนั่นแหละลำต้นของมันอะ ลำต้นของกระเจี๊ยบอะคล้ายๆปอแก้วนั่นแหละ แต่มันจะมีกิ่งก้านสาขาเยอะมันไม่เหมือนอ่าปอแก้วมันลำต้นมันจะตรงนะเขาก็เอามาใช้สาน ทำเป็นรั้วนะรั้วเป็ดรั้วไก่นะคะรั้วบ้านรั้วปลูกผัก นะ แต่ต้นของกระเจี๊ยบเนี่ยมันมีกิ่งก้านเยอะ แต่เราก็เอากิ่งก้านออกก็ได้แล้วเราก็พอเอาลำต้น ลำต้นเขาใหญ่ไงใหญ่เท่านิ้วโป้งใหญ่กว่าอีก มาใช้ประโยชน์ นะ ถ้าได้หลายต้นก็ เอามาสานเป็นรั้วก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นรั้วตั้งแต่ตอนที่ยัง ยังขึ้นเป็นต้นเลยก็ได้แล้วปลูกเลี้ยงให้มันสวยๆนะคะแล้วให้มันดูเหมือน เหมือนรั้วนะคะ พอมันโตไปมันก็กลายเป็นรั้วนะ แล้วก็ประดับตกแต่งให้มันดูสวยงาม มันก็กลายเป็นรั้วผักรั้วอะไรได้นะคะ อยู่ที่การ ประดับตกแต่ง ต้นไม้ทุกอย่างอ่ะมันประดับตกแต่งได้ถ้าอยากทำให้มันสวยนะแม้กระทั่งวัชพืชนะ ตัดให้มันสวยมันก็สวย ถ้าไม่ทำอะไรมันก็ดูรกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ได้กำหนึ่งพอดีเลยกำใหญ่ๆเลย นะ ดำ